มีอะไรให้ช่วยไหมคะป้า
พอดีป้ามาตามหาลูกกับสามีนะจ๊ะหนูพอจะเคยเห็นคนในรูปนี้ไหม
เสร็จแล้วค่ะลุง
แกทำอะไรอะ่ะ ถ่ายรูปลุงยามเขาทำไม
ไม่มีอะไรหรอก พอดีจะถ่ายรูปติดบัตรให้ลุงเขาใหม่อ่ะ
ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ
ค่ะ อ่าแล้วก็อย่าลืมนะคะลุง รูปลุงกับลูก เดี๋ยวหนูจะเอาไปอัดกรอบให้ใหม่
ได้ครับ
อะไรวะ งง แกจะขอรูปลุงเขามาทำไม
ไม่มีอะไรหรอก เห็นว่าแกอยากได้รูปอัดกรอบสักใบ ฉันก็เลยอยากทำให้
ปกติฉันไม่เคยเห็นแกมาคุกคีกับลุงยามเขาเลยนะ
จะสงสัยอะไรเนี่ย ไม่มีอะไรหรอก
อืม ว่าแต่เมื่อเช้าแกยังเล่าไม่จบเลยนะ ที่แกเล่าว่ามีป้าคนหนึ่งตามหาคนอะสรุปเขาเป็นใครหรอ
อ๋อ ป้าเขาก็แค่คนแก่ขี้ลืมอ่ะ
งั้นเหรอ แล้วตอนนี้เขาไปอยู่ไหนแล้วล่ะ
ก็ลูกหลานเขามารับแล้วแหละ
ฉันก็นึกว่าแกจะสงสารรับเขามาอยู่ด้วยซะอีก
เห็นฉันใจดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่คนนี้แหละตาเอกสามีป้า
อ๋อ รูปนี้พ่อถ่ายเอาไว้สมัยที่ฟ้าเรียนมหาลัยอะค่ะ
นี่เอกเขาไปทำงานเป็นยามเหรอ
ใช่ค่ะ เรามีกันสองคนพ่อลูก พ่อเขาบอกว่าฟ้าไม่มีแม่ แม่ทิ้งฟ้าไปตั้งแต่เด็ก
ไม่ใช่อย่างนั้นนะฟ้า พ่อเขาทิ้งแม่ไปเองแม่ไม่ได้อยากทิ้งฟ้าเลย พ่อเขาคิดว่าไม่คู่ควรกับแม่แล้วตากับยายก็ไม่ยอมรับเขา
แล้วตอนนี้คุณตากับคุณยายเขา
เขาก็ยังอยู่ที่บ้านจ้ะแม่ก็พยายามตามหาฟ้ากับพ่อมาตลอด แม่ดีใจนะที่แม่เจอฟ้าวันไหนที่แม่ตายไปสมบัติของแม่ก็จะเป็นของลูก งั้นแม่พาฟ้าไปเจอตากับยายดีกว่าถ้าเขาเห็นฟ้าเขาต้องใจอ่อนแน่ๆ
จะดีเหรอคะแม่ ไม่รู้ว่าเขายังโกรธพ่ออยู่หรือเปล่า
แต่แม่ตามหาฟ้ามาตั้งหลายเดือนเงินทองก็เริ่มหมดลงเดี๋ยวแม่กลับบ้านก่อนดีกว่า
ไม่เป็นไรค่ะแม่ แม่อยู่ที่นี่ก่อนก็ได้
โถลูกแม่ แม่คงปล่อยให้ฟ้าลำบากมากสินะ
ก็ตั้งแต่ที่พ่อไม่อยู่ ฟ้าก็ลำบากมากเลยค่ะ
โถ ฟ้าลูกแม่
ว่าแต่แม่พาฟ้าไปดูที่ดินที่แม่จะยกให้ฟ้าได้ไหมคะ
ได้สิจ๊ะ
ที่ดินที่แม่ว่านี่มันอยู่แถวไหนเหรอคะ
เยฟ้า จะไปไหนเนี่ย
ฟ้าใครเหรอลูก
ฮะ นี่แกบอกป้าเขาว่าแกเป็นลูกเขาเหรอ
อย่าเสียงดังไปสิ เดี๋ยวป้าเขารู้ว่าฉันไม่ใช่ลูกแล้วจะซวย ฉันสงสารป้าเขาอะเขาเป็นอัลไซเมอร์ อยู่ๆก็กลับมาหาฉันอีก
เป็นอัลไซเมอร์ แกก็น่าจะส่งเขากลับบ้าน ไม่ก็โทรหาญาติเขาก็ได้นะ
ฉันก็กำลังจะพาเขาไปนี่ไง ว่าแต่แกเหอะ มาทำไมเนี่ย มาก็ไม่บอก
ฉันแวะมาแถวนี้พอดีอ่ะ ก็เลยมาหา ว่าแต่แกจะไปส่งป้าเขานี่ ฉันไปด้วยได้ไหม
พอดีฉันมีธุระต่ออ่ะ โทษทีนะปีใหม่
อืม งั้นเหรอ ไม่เป็นไร งั้นไว้วันหลังก็ได้
ที่ตรงนี้เหรอคะ ที่แม่จะยกให้ฟ้า
โอ้ไม่ใช่ตรงนี้จ้ะแต่อยู่ตรงนู้น
ตรงนั้น ตกลงตรงไหนกันแน่คะแม่
ตรงนั้นจ้ะ ที่จริงมีคนติดต่อมาแล้วนะบอกว่าจะให้เป็นสิบสิบล้านเลย มันเป็นสมบัติที่แม่จะยกให้ลูก
หมายความว่าถ้าแม่ขายได้ แม่จะยกให้ฟ้าหมดเลยใช่ไหมคะ
แม่ก็จะเอาไว้ให้ลูกแม่แล้วฟ้าใช่ลูกแม่หรือเปล่าล่ะจ๊ะ
ใช่สิคะ ฟ้าลูกแม่นะ มีอะไรเหรอคะป้า ป้าตามหาลุงคนนี้ทำไม
เขาหนีป้าไปแล้วก็เอาลูกไปด้วยป้าอยากเจอลูกของป้า พอดีป้าจะอยู่ได้อีกไม่นาน ก็เลยอยากมาเจอพวกเขาเป็นครั้งสุดท้าย
ป้าจะตามหาให้เขามาเลี้ยงดูป้าเหรอ
ไม่ใช่จ้าป้าไม่ได้อยากให้เขามาดูแลอะไรเลยป้าอยากยกสมบัติให้ลูกถ้าป้าตายไปป้าจะได้หมดห่วงจ้า แต่ความหวังมันลิบหลี่เหลือเกินป้าไม่ได้เจอลูกมายี่สิบกว่าปีแล้ว
ถ้าอย่างนั้น ป้าก็ไม่เคยเห็นหน้าลูกเลยสิคะ แล้วรู้ไหมคะว่าลูกชื่ออะไร
ชื่อฟ้าจ้ะ
แม่ หนูคิดว่าชาตินี้จะไม่ได้เจอแม่ซะแล้ว พ่อเอกใช่ไหมคะที่แม่ตามหา เนี่ยพ่อฟ้าเอง
ฟ้าฟ้าลูกแม่ ฟ้า
ใช่ครับ ผมอยู่กับลูกสองคน แล้วคุณฟ้ารู้ได้ยังไงครับ
เออแล้วเมียของคุณลุงอะค่ะ เขาไปไหนเหรอคะ
ลุงไม่อยากพูดถึงนะครับ เรื่องมันนานมาแล้ว
แล้วถ้าให้ลุงกลับไปเจอเมียของลุง ลุงอยากไปไหมคะ
ถ้าลุงอยากจะกลับไป ลุงคงไม่พาลูกหนีมาหรอกครับ
อย่างนั้นเหรอคะ แล้วถ้าลุงได้เจอเมียอีกครั้ง ลุงจะจำเขาได้ไหม ฟ้าก็แค่สงสัยอะค่ะ ว่าคนเราไม่เจอกันตั้งยี่สิบปี จะจำกันได้ไหม
จำได้ไม่ลืมหรอกครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวก่อนนะครับ
แกสัมภาษณ์อะไรลุงยามอีกแล้วเนี่ย
ไม่มีอะไรหรอก แกมาก็ดี ฉันมีเรื่องจะปรึกษา
ช่วงนี้แกดูแปลกๆนะ สนใจเรื่องลุงยามจัง เออ แล้วคุณป้าที่บ้านอ่ะเป็นไงบ้าง
ก็หมดเงินไปเยอะแล้ว ไม่น่าซื้อมือถือให้เลย เอาแต่สั่งนู่นสั่งนี่ ฉันต้องมาจ่ายตามหลังตลอด
เดี๋ยวนะ ซื้อมือถือ แกซื้อมือถือให้ป้าเขาทำไมอ่ะ
เออคือ
ทำไมแกต้องไปออกให้ป้าเขาขนาดนั้นน่ะ แกจ่ายเองหมดเลยเหรอ
อ๋อ ลูกหลานป้าเขาให้เงินมา ป้าเขาก็เลยอยากได้มือถือ เอาไว้ติดต่อกันเผื่อพลัดหลงอะไรเงี้ย
ฉันว่าแกใจดีไปนะ อยู่ๆก็ไปรับป้าจากไหนไม่รู้มาอยู่ด้วย แถมดูแลดีอีก
โอ๊ย ไม่มีอะไรหรอก ป้าเขาก็ไม่ได้สร้างปัญหาอะไรด้วย คุยเรื่องอื่นดีกว่า ปีใหม่ ถ้าแกมีเงินเป็นสิบสิบล้านแกจะเอาไปทำอะไรอะ
ฝันหวานอะไรอีกล่ะ ถ้าฉันมีเงินขนาดนั้นอะฉันลาออกจากงานก่อนเลย
คิดเหมือนฉันเลย ตอนนี้ฉันกำลังวางแผนอยู่ว่าจะเอาเงินไปทำอะไรดี
แกพูดเหมือนว่าแกจะมีเงินเป็นสิบสิบล้านเร็วๆนี้แหละ
อ้าว แค่ลองวางแผนเล่นๆดู
เก็บเงินปลายทางแปดร้อยเจ็ดสิบบาทครับ
แม่ สั่งของอะไรมา ขอสแกนนะคะ
ได้ครับ ขอบคุณครับ
แม่ เดือนนี้สั่งของมาเยอะมากเลยนะ
จ่ายให้แม่ก่อนนะลูก ของมันต้องใช้น่ะ
เข้าบ้านเถอะค่ะ แม่ แล้วที่แม่กลับไปหาคุณตากับคุณยายมา เป็นยังไงบ้างคะ
ตาบอกว่าอยากให้ฟ้ากลับไปด้วย จะได้ยืนยันว่าฟ้าเป็นหลานของตายายจริงๆ กลับบ้านกันไหมลูกไปเจอตากับยาย
ฟ้ายังไม่พร้อมเลยค่ะกลัวคุณตากับคุณยายไม่ยอมรับ
โถฟ้า
เดี๋ยวหาเรื่องฟ้าอีกว่าฟ้าไม่ใช่ลูกของแม่ เพราะตากับยายเขาก็ไม่ชอบพ่อเอกไม่ใช่หรอคะ
นั่นน่ะสิลูกแม่ก็คิดอยู่ว่าจะทำยังไงดี
แล้วนี่แม่กลับบ้านไปได้เงินมาบ้างไหมคะ
โอ้แม่ลืมไปเลยลูกแม่รีบกลับมาหาฟ้าอยากให้เจอตากับยายก่อน
ถ้าสมมติว่ายังไม่ต้องไปเจอคุณตากับคุณยายตอนนี้แม่มีสมบัติอะไรบ้างอะคะ ที่ยกให้ฟ้าได้ก่อนอะ ไม่ได้อะไรนะคะแม่กลัวแค่ว่าถ้าเกิดแม่เป็นอะไรไปคุณตากับคุณยายไม่ยอมรับฟ้าฟ้าจะอยู่ยังไง นี่ก็เสียพ่อไปแล้วคนหนึ่ง ฟ้าไม่อยากอยู่คนเดียว
โอ้ฟ้าของแม่ แม่ก็มีที่ดินของแม่นี่แหละถ้าแม่ตายไปมันก็จะเป็นของฟ้า แต่แม่ก็คิดว่าแม่อยากขายนะ ขายแล้วก็เอาเงินมาให้ฟ้าเลยเพราะถ้าแม่ทำเรื่องโอนที่ดินน่ะตากับยายคงไม่ยอม
อย่างนั้นก็โอเคนะคะแม่บอกขายไปเลยจะได้เอาเงินมาให้ฟ้า
ก็ได้จ้ะตั้งแต่แม่มาอยู่กับฟ้าฟ้าคงลำบากแย่เลยฟ้าออกค่าใช้จ่ายให้แม่ทุกอย่าง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะก็แม่เป็นแม่ของฟ้านี่ เมื่อไหร่ยายป้านั่นจะขายที่ได้สักที ฉันหมดเงินไปเยอะแล้วนะเนี่ย ถ้าต้องไปเจอตายายอะไรนั่น แล้วพิสูจน์ว่าไม่ใช่ลูกหลานเขาจริงๆจะซวยอีก เอาวะทนอีกหน่อย ดูยายป้านั่นก็คิดว่าเราเป็นลูกจริงๆละ
ไงจ๊ะ เมื่อคืนฝันหวานถึงเงินล้านอีกหรือเปล่า
ทำเป็นแซวไปเถอะถ้าฉันมีเงินขึ้นมาจริงๆอ่ะแกจะช็อก
อ๋อเหรอจ๊ะฉันจะรอดูนะ
เฮ้ยป้าเข้ามาได้ไงครับเนี่ยลุงยามลุงยาม
ไปดูกัน
ป้าครับป้าลุงยามครับลุงยาม
แม่ ฟ้าฟ้า ไม่ต้องตามลุงยามนั่นแม่ฉันเอง
แม่แกเสียแล้วไม่ใช่ไงเดือนก่อนฉันยังไปงานอยู่เลย
ป้าข้างบ้านอ่ะเขาคิดว่าฟ้าเป็นลูกหลงหลงลืมลืมนี่ก็คงมาตามฟ้าแหละ ไม่ต้องงงนะมาร์คเขาก็เป็นแบบนี้แหละ
แม่มาทำอะไรที่นี่
แม่คิดถึงลูกอ่ะก็เลยตามมาที่นี่
ผมมาแล้วครับ
พี่เอก
สวยแล้ว
ทำไมมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ
นี่ลุงรู้จักป้าคนนี้ด้วยเหรอคะ
เย้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วพ่อแม่ลูก
รู้จักสิเขาเป็นเพื่อนบ้านลุงเอง
เพื่อนบ้านลุง
ใช่ แล้วทำไมเขาตามคุณฟ้ามา เขาไม่อยู่โรงพยาบาลเหรอ
หนีออกไปอีกแล้วนะคะคุณหญิงน้อง เผลอไม่ได้เลยออกไปสร้างคอนเทนต์ตลอด
ฉันไปตามลูกนี่ไงส่วนลูกก็ผัวฉัน
ตกลงป้าเขาเป็นผู้ป่วยอยู่ที่นี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ ป้าเขาเป็นผู้ป่วยจิตเวชชอบหนีออกจากโรงพยาบาล แต่ก็มีคนพามาส่งนะคะ นี่ไม่ใช่เคสแรกหรอกค่ะ ป้าเขาชอบเรียกทุกคนว่าเป็นลูกแหละค่ะ แล้วก็ชอบออกไปตามหาสามี
เขาป่วยมานานแล้ว เมื่อก่อนเขาอยู่ข้างบ้านลุง ลุงก็เคยเอาข้าวให้เขากิน อาการคงหนักแหละ เขาเลยจับมาอยู่โรงพยาบาล
หมายความว่าเขาไม่ได้มีลูกหรือสามีที่ไหนเหรอคะ
ใช่ค่ะ นี่เขาคงไปเรียกว่าคุณเป็นลูกสินะ แล้วคุณก็เชื่อเหรอคะว่าเขาเป็นแม่อะ
ลูกลูก
เคยมีพยาบาลคนหนึ่งที่ชื่อว่าฟ้าค่ะ เขาจะคอยดูแลป้า ป้าเขาก็เรียกทุกคนว่าฟ้าเลย แล้วก็หนีออกไปข้างนอก บอกจะเอาสมบัติไปให้ลูก แกก็หายไปแบบนี้แหละค่ะ สุดท้ายก็มีคนพาแกมาคืน ก็มีบางคนนะคะที่คิดจะหลอกแก เพราะคิดว่าแกมีสมบัติจริงๆ แต่พอไม่ใช่ เขาก็พาป้าเขามาส่งนี่แหละค่ะ
หรือว่าป้าเขาบอกแกแบบนั้นวะ
ไปกันเถอะค่ะคุณหญิง หญิงฟ้ารอรักษาอยู่ข้างใน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
นี่แสดงว่าคุณฟ้าก็ถูกหลอกนะสิ
ฉันหมดเงินไปตั้งเยอะ คิดว่ามีสมบัติจริงๆ และที่ลุงบอกอะเรื่องลูกกับเมีย ฉันก็คิดว่าป้าหน่องเป็นเมียลุงจริงๆ เห็นเอารูปมาให้ดู
ผมพาลูกหนีมาจริงๆ พ่อเมียชอบดื่มเหล้า ชอบทำร้ายลูก ส่วนกับน้องผมรู้จักกันครับ แต่เขาไม่ให้เมียผม
แกนี่ก็จับแพะชนแกะไปเรื่อยเนาะเฮ้ยเชื่อคนบ้าเฉยเลย
โอ้ยฉันถูกคนบ้าหลอกเหรอเนี่ย เสียเงินไปตั้งเยอะ
จะหลอกเขาเป็นไงล่ะ โลภดีนะ จะไปไหนล่ะ เดี๋ยวก็โดนคนบ้าหลอกอีกหรอก